สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการเชื่อมโยงระหว่างสเต็มศึกษากับค่ายบูรณาการวิทย์คณิต ส่งเสริมทักษะการคิดณโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสัย โดยจากการศึกษานะคะพบว่าสเต็มศึกษาของเราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งหมดทั้ง 5 ฐานเลยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยฐานที่ 1 คือฐานแทนแกรม ฐานที่ 2 ฐานซูโดกุ ฐานที่ 3 คือฐานปิงปิงปิ้งปิ้งป่อง ฐานที่ 4 คือฐานหลอดสร้างสรรค์ และฐานที่ 5 ก็คือรถพี่มันแรงน้องจะแซงได้หรือเปล่านั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปเริ่มกันที่ฐานที่ 1 กันเลยค่ะ ฐานที่ 1 ของเรานะคะก็คือฐานแทนแกรมค่ะ โดยแทนแกรมนะคะสามารถเชื่อมโยงกับสเต็มศึกษาได้ดังนี้ค่ะ S วิทยาศาสตร์นะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าอย่างมีขั้นตอนใช้รวบรวมข้อมูลค่ะ T เทคโนโลยีนะคะจะเป็นการเลือกใช้วัสดุในการทำกิจกรรมภายในฐานค่ะ E นะคะวิศวกรรมศาสตร์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการออกแบบรูปทรงต่างๆค่ะ M นะคะคณิตศาสตร์เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตและสูตรการหาพื้นที่ต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นฐานที่2นะคะซูโดกุ สามารถเชื่อมโยงกับสเต็มศึกษาได้ดังนี้ค่ะ S วิทยาศาสตร์ แก้ปัญหาได้ ช่างสังเกต และวิเคราะห์เป็นค่ะ T เทคโนโลยี การเลือกใช้วัสดุสิ่งประดิษฐ์ E วิศวกรรมศาสตร์ การออกแบบ วางแผนการใช้ชิ้นส่วนที่มีอยู่สร้างชิ้นงาน M คณิตศาสตร์ การใช้เหตุผล แนวคิดการวางแผน และช่วยเสริมสร้างตรรกะความคิดค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่ฐานที่ 3 ของเรากันเลยนะคะ ฐานที่ 3 นั่นก็คือฐานปิงปิงปิ้งปิ้งป่อง โดยจะเชื่อมโยงกับสเต็มศึกษาดังนี้ค่ะ S วิทยาศาสตร์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของวัสดุต่างๆนะคะ รวมถึงแรงและการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ E นะคะ วิศวกรรมศาสตร์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบวัสดุรองรับการไหลของลูกปิงปองค่ะ M คณิตศาสตร์จะได้คิดคำนวณโจทย์คณิตศาสตร์รวมไปถึงรูปทรงต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ค่ะ ไปต่อที่ฐานที่ 4 กันเลยนะคะ นั่นก็คือฐานหลอดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ S ก็คือวิทยาศาสตร์นะคะ แรงและการเคลื่อนที่ T ก็คือเทคโนโลยีค่ะ เลือกใช้วัสดุในการประดิษฐ์นะคะ ส่วน E ก็คือวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็คือการออกแบบและการสร้างสะพานหลอดนั่นเองค่ะ M ก็คือคณิตศาสตร์ การคำนวณใช้วัสดุต่างๆ ให้เพียงพอต่อความยาวในการลำเลียงค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูฐานที่ 5 กันเลยนะคะ นั่นก็คือรถพี่มันแรงน้องจะแซงได้เปล่า S ก็คือวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือแรงและการเคลื่อนที่พลังงานลม T ก็คือเทคโนโลยี ก็เลือกใช้วัสดุในการประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ส่วน E นะคะก็คือวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็คือการออกแบบและสร้างรถนะคะ M ก็คือวิทยาศาสตร์ ก็คือการคำนวณใช้วัสดุต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง 5 ฐานของเรานะคะ สามารถเชื่อมโยงกับสเต็มศึกษาได้ทั้งหมด ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้เนื้อหาต่างๆของทั้ง 4 สาขาวิชา ผ่านกิจกรรมค่ายเบื้องต้นนั่นเองค่ะ